สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะเมื่อดาวเคลื่อนเดือนย้ายค่ะก็ย่อมส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะโดยในครั้งนี้ค่ะดาวเกตจะมีการโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งในทางโหราศาสตร์นะคะดาวเกตจะหมายถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของบุญเก่าเรื่องของวาสนาแล้วก็เรื่องของสิ่งที่เกินความคาดหมายค่ะซึ่งการที่ดาวเกตมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะก็จะส่งผลค่ะทำให้ดวงชะตาของทั้งสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ดีขึ้นทันทีเลยค่ะราศีแรกที่น่าจับตามองมากๆเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีสิงห์ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะถือว่าเป็นเจ้าภาพในอีเวนต์นี้เลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าดาวเกตนะคะจะมีการโยกย้ายราศีมาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณค่ะการที่ดาวเกตมาทับนะคะก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์มีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะแต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ที่ในอดีตชอบทำบุญชอบสร้างกุศลรับรองว่าเฮงปังอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าแต้มบุญแต้มวาสนาของคุณนะคะกำลังจะทำงานในช่วงนี้ค่ะการที่ดาวเกตนะคะมาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณวุ่นวายนะคะหาความสงบสุขไม่ค่อยได้แต่ขอให้คุณอดทนสักนิดนึงค่ะเพราะว่าชีวิตของคุณวุ่นวายจริงนะคะแต่ถ้าอดทนสักหน่อยก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบเกินความคาดหมายค่ะราศีต่อมาค่ะคือชาวราศีกรกฎนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะหลังจากที่ดาวเกตมีการโยกย้ายราศีมาแล้วก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎดีขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงนี้ค่ะชาวราศีกรกฎนะคะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์อย่างเต็มที่ค่ะโดยเฉพาะชาวราศีกรกฎคนไหนที่มีเลือดนักสู้แล้วก็มีความขยันอยู่ในใจนะคะในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองนะคะจากหลายช่องทางค่ะช่วงนี้ถ้าคุณทำหลายอาชีพนะคะทำอาชีพหลักแล้วก็ควบอาชีพเสริมไปด้วยโอ้โหเรียกว่ารับทรัพย์นับเงินกันไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยทีเดียวค่ะราศีต่อมาที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะโดยเฉพาะหลังจากที่ดาวเกตมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะหลังจากนี้นะคะถ้าคุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่จะมีโอกาสได้สมใจปรารถนาสูงมากเลยนะคะอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีน่าจับตามองมากๆเลยค่ะนั่นก็คือ ชาวราศีกุมค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะเรียกว่าเป็นราศีมามืดเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเป็นราศีที่มาแบบเงียบๆแต่ฟาดความสำเร็จเพียบเลยนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมารวมถึงในช่วงนี้ค่ะชีวิตของชาวราศีกุมตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์นะคะซึ่งการที่ดาวเสาร์เข้าดวงค่ะก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีกุมต้องเหนื่อยเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจเลยนะคะแต่ชีวิตของคนเรานะคะไม่ได้มีดาวแค่ดวงเดียวค่ะก็ยังมีดาวดวงอื่นๆนะคะที่คอยประคับประคองคอยหนุนนำทำให้ชาวราศีกุมเหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จได้ค่ะโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะที่มีดาวเกตค่ะโยกย้ายมาเล็งดวงชะตาของคุณนะคะทำให้แต้มบุญทำงานค่ะสิ่งดีๆนะคะบุญวาสนาที่ชาวราศีกุมเคยสะสมเอาไว้ก็จะมาช่วยหนุนนำค่ะทำให้ชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังแล้วก็ก้าวหน้าในช่วงนี้นะคะหมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมค่ะหมั่นไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเป็นการเสริมบุญเสริมวาสนาทำให้ดวงชะตาของเราดีแบบระยะยาวนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว
สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง